하나 둘 set
ฮานาดูเซเฮ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วุ้นค่ะ
กระแตค่ะ หลังจากที่หายกันไปนานมากกับฮานาดูเซตตอนนี้เรากลับมาแล้ว
เย้ ทุกคนคิดถึงเราใช่ไหมคะ
เงียบกริบ
<laughs>
<laughs> แต่เราคิดถึงทุกคนนะ คือแบบว่าก่อนหน้านี้เราแบบเราก็ยังติ่งกันอยู่ แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ทำ vlog ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ไม่ได้ไปเกาหลีด้วย แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเนอะแบบว่าผู้เข้ากรมบ้างออกอัลบั้มใหม่บ้างไปนู่นไปนี่ทำงานด้วยก็เลยไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาแล้วด้วย passion ที่เต็มเปี่ยมกับการติ่งเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้
แล้ววันนี้นะคะ เป็นวันครบรอบที่เราได้ moment กับ BTS ครั้งแรก เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ติ่งวง
อืม
BTS ครั้งแรกในไทยค่ะ ค่ะ <laughs> มึงตัดยังไงดี
ไม่เป็นไร
ตัดยังไงดี
<laughs> ไม่ เราจะไม่แชร์ประสบการณ์ได้ moment กับ BTS ค่ะ ครั้งแรก
ที่ BTS มาไทยค่ะ
ซึ่ง ก็อย่างอยู่ที่รู้ๆกันแล้วตอนนี้ BTS ดังมาก ดังระดับโลก คือทุกคนรู้จัก เวลาพูดว่าแบบ เอ้ย เราเป็นติ่งเกาหลีนะ ทุกคนก็จะแบบ เออ ชอบ BTS หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็จะแบบรู้จักวงรถไฟฟ้าหรออะไรอย่างนี้
เออ อะไรอย่างงี้ นั่นแหละ ถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ติ่งเหมือนเมื่อก่อน แต่เราก็ยังติ่งอยู่
ใช่ค่ะ
แอบดูห่างๆอย่างงง
ค่ะ เราจะมาแชร์ moment ครั้งแรกนะคะ ก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่รู้นะคะวง BTS มาไทยหลายครั้งมาก แต่ว่าครั้งแรกที่ไปแล้วเราก็ประทับใจมากที่สุดสำหรับพวกเราสองคนนะคะ เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง งานแรกเป็นงานฟรีค่ะ ที่มาไทย เราก็เลยแบบ
เพราะเป็นงานฟรีเราก็เลยไป เออซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ใช่เป็นงานฟรีเราก็เลยไป
เราอะติ่ง EXO ด้วยกันอยู่ คือเรารู้จักจากการติ่ง EXO แล้วก็เรียนที่เดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เลยมาส่
ใช
นิทกัน แต่ว่าณตอนนั้นอะ EXO อะไม่ได้มีงานที่ไทย แต่แล้วก็ไม่มีใครมาไทยด้วยไงณตอนนั้น แต่จู่ๆอะก็มีงานของบังทันมา เราต้องพูดถึงบังทันหรือ BTS
BTS ดีกว่าง่ายกว่า
BTS ดีกว่าเนอะเออ คือตอนนั้นอะ
รู้จักกัน
BTS ก็มาเป็นงานฟรีครั้งแรกแล้วเราก็เลยแบบไปแม่ไปแม่อะไรอย่างเงี้ยคุยกับเพื่อนก็เลยไปกัน
ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากมีเรียนตอนเช้าเสร็จแล้วตอนบ่ายเราก็เลยไปกันนะคะ ที่ห้างห้างหนึ่งแถวศรีนครินทร์
ซึ่งไกลมาก แล้วเราไม่เคยไปย่านนั้นมาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะงานฟรีที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีผู้จัดท่านหนึ่งก็คือจัดมาแล้วก็มีการลงทะเบียนสิทธิ์ได้ทั้ง photogroup hitouch แล้วก็ fansign ค่ะ แล้วก็ไปลงร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วระหว่างที่เรารอศิลปินมาเขาก็จะแบบประกาศชื่อผู้ที่แบบว่าได้สิทธิ์รางวัลต่าง
ตอนนั้นเราก็แบกกล้องแบกเก้าอี้อะไรไปกัน ก็ไปกับเพื่อนกัน4คนป่ะ ถ้าจำไม่ผิดเอออะไรอย่างงี้
ๆใช่ค่ะไปกันสี่คน
ก็ไปกันทีนี้พอลงทะเบียนอะไรเสร็จปุ๊บ เขาก็จับฉลากชื่อขึ้นมาว่าใครได้สิทธิ์อะไรบ้าง โดยเรียงๆไป
ใช่ตอนลงทะเบียนก็จะมีแบบ อะไรเขาเรียกว่าโปสการ์ดนะคะ
อันนี้
น่าจะโปสการ์ด
ใช่เขาจะให้มา3ใบ 3ใบนี่คือเกิดจาก3ที่ก็คือ
สามงานสองงาน
อ๋อมันมี 3ที่ไม่ใช่หรอ
มีแค่สอง
ที่งานวันที่2ก็มีเหมือนกัน เราถึงได้3ใบไง
อ๋อใช่ใช่
มันมีงาน3ที่ คือ3ที่เนี้ยได้สิทธิ์เหมือนกันหมดเลย3 อย่าง
สามก็คือวันแรกจัดสองที่แล้ววันที่สองก็จัดที่เดียวก็รวมทั้งหมดเป็นสามที่นะคะ
เก่าขนาดไหนดูได้จากรูปค่ะ
ค่ะก็จะแบบมีอยู่สามรูปก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครไปนะคะก็น่าจะมีเหมือนกัน
เออ เนาะ
แน่นอนค่ะแน่นอน
นานมากเออ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราจับฉลากเนาะ
ใช่พอเราจับฉลากเสร็จนะคะเราเอ้ยแล้วเขาก็จะให้ตั๋วมาว่าเราได้เลขอะไรตอนนั้นอะเราจำได้แล้วเราได้เลข
ตัว
0302 แล้วเขาก็ประกาศสิทธิ์ photogroup แล้วก็เป็นเลขของที่เราลงแล้วได้ ก็คือตอนนั้นเราไม่รู้ตัว
ซึ่ง
แล้วแต่เพื่อนนะทุกคนแบบวุ้นวุ้นได้แบบไม่ไหวแล้วคือแบบทุกคนเป็นอะไร
เรา ทุกคนแบบวุ้น0302ของวุ้นของวุ้น
เตรียมตัวอะไรไม่ทันหยิบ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 ของ
วุ้น ยังงงอยู่ อะไรอะไรต้องทำยังไงเราก็เลยบอกนู่นนู่นเขาเรียกไปต่อแถวอะไรอย่างงี้
ใช่ก็เลยแบบว่า ถือโทรศัพท์ถืออะไรแบบว่าต้องใช้อะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้อะไรแบบนี้ ก็เลยแบบเดินไปต่อแถวข้างเวทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่า moment ตอนที่ได้ photogroup แล้วกันนะคะ ก็ ระหว่างที่รอเขาก็จะมีแบบให้ท่านหรือแบบอะไรไปก่อนเนี้ย ก็เป็นรอเราแล้วก็แบบน่าจะจำไม่ผิดก็กรุ๊ปประมาณ5คนกรุ๊ป5คนค่ะ
ไม่มันกรุ๊ปแบบพอดีเออ5 คนถูกแล้ว
กรุ๊ป 5คนต่อศิลปิน7คนอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็แบบ
คุ้มไหมโคตรคุ้ม
ใช่โคตรคุ้มคุ้มมาก แล้วก็แบบขึ้นไปเราได้เป็นคนที่4ตอนนั้นอะเราเมนจงกุ๊กค่ะ คือแบบชอบน้องก็เลยแบบอยากไปดูแล้วรู้จักผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราขึ้นไปเสร็จอะเราจำอะไรแทบไม่ได้เลย รู้แค่ว่ามีผู้ชายคนนึงอะในวงเนี้ย ใครก็ไม่รู้อะยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆอะแล้วแบบเหมือนมาเล่นกับเราอะ
ถ้านึกไม่ออกอย่างนี้เดี๋ยว insert คลิปให้ดูอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วเราก็เลยหันไปมองว่าแบบคนที่เข้ามาใกล้เราอ่ะเขาคือใคร แต่เราก็หันไปมองแบบอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่เห็นว่าใครแต่รู้สึกอย่างเดียวคือจมูกเขาโด่งมาก จมูกโด่งมากจริง ๆ แล้วก็แบบ
หอมอะ
ถ่ายอะไรเสร็จก็คือไหว้ไหว้ไหว้คนที่แบบเราถ่ายด้วยแล้วก็ลงตอนนั้นก็คือยังไม่รู้จนกระทั่งแบบกลับไปหาคลิปต่างๆ ก็คือแบบอ้าวน้อง V BTS คือแบบเฮ้ยมาใกล้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็น moment ที่ดีก็ได้รูปจากทางผู้จัดมาด้วยนะคะ นี่
น่ารักไหมดีมากซึ่งในรูปอะเราให้ดูในรูปอะก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นปะดูน้องทำหน้าดิ
ดีมาก
เราต้องให้ดูใกล้ๆปะ
ขยี้ moment ไปอีก ขยี้ไปอีก
คือตอนนั้นก็ไม่รู้ไงว่าใครคือรูปเก่าแค่ไหนก็ดูจากหน้าเราพวกเราก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แล้วใช่ก็เปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้าง
ไม่ต้องพูด <laughs> นั่นแหละไม่แต่คือแบบเนี่ยน้องก็ทำหน้าแบบ
ใช่แล้ว
น่ารักอะไรอย่างงี้
หลังจากวันนั้นก็คือเปลี่ยนเป็นเมนน้องวีไปเลยค่ะ
จองกุ๊กคือใครคะไม่รู้จัก
จงกูคือใคร เมนได้มาจากตรงนี้แหละค่ะเราก็
ใช่ก็หลังจากนั้นพอเราไปงานนี้เสร็จใช่ไหมคือตอนที่วุ้นได้ photogroup อะก็ทิ้งวุ้นเลยค่ะทิ้งวุ้นไว้กับเพื่อนคนนึง
มีงานต้องไปต่อ
ใช่เพราะงานที่2ที่บางทันอะไรอย่างงี้ต้องรีบไปลงทะเบียนเราก็เลยไปซึ่งงานเนี้ยมันจัดกลางเมืองรถติดต้องรีบไปให้ทันมีเวลาจำกัดต่อทีนี้ก็ระหว่างนั่งรอ
ค่ะ ก็คือเขาก็ประกาศ run ไปเรื่อยๆ
เหตุการณ์ซ้ำเหมือนเดิมเหมือนที่เดิมเลยใช
สิทธิ์ก็เหมือนเดิมได้ทั้ง photogroup hi-touch แล้วก็
่
fansign อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วด้วยความที่แบบฟังเขาประกาศมาเยอะๆคือมันไม่มีเลขเราเลยเว้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าสิ้นหวังอะสิ้นหวังแบบเราคงไม่ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเก็บกล้องเราก็แบบว่าเราจะไปเก็บกล้องจะกลับบ้านเว้ยจะเหมือนจะย้ายไปถ่ายที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งประกาศเลขสุดท้ายผู้โชคดี
เขาพูดว่าและเลขสุดท้าย0228ค่ะ
แต่ได้ก็คือตอนนั้นอะจำเลขเพื่อนได้ทุกคนก็แบบแต่แบบคือแต่จะกลับบ้านแล้วอะแต่ได้อะก็เลยแบบไปแต่ไปก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าแบบ
สิ้นหวังอะ จากนั้นก็ตกใจทำท่าแบบอะไรเลขแล้วเหรอเลขแล้วเหรอหยิบเลขมาดูจริงด้วยได้จริงๆเหรอยังไม่เชื่อตัวเองเลยนะก็เลยแบบเก็บของวิ่งไปต่อแถวอาการเดียวกับวุ้นเลยอะไรไม่รู้ไปต่อแถวไปก่อนกลัวตัดสิทธิ์
ใช่ใช่
ระหว่างต่อแถวอะ BTS อะก็เดินผ่านหน้าเราซึ่งเราอยู่ในรั้วเขาก็อยู่ข้างหน้าเราโดยที่ไม่มีใครกั้นนะคือแบบมันใกล้มากแล้วหลังจากนั้นพอเขาขึ้นเวทีไปเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะได้ให้ทัดใคร เพราะว่าแบบไม่รู้อะไรเลยอะก็สุ่ม อยู่ที่ดวงอะไรอย่างนี้แต่ตอนนั้นอะเมน seokjin เราก็ทำป้าย seokjin ไปนะคะให้ดูป้าย เนี่ยเราทำป้าย seokjin อันนี้ไปรักจินมากก็เลยแบบทำป้ายไปแล้วทีนี้ก็เดินขึ้นไปบนเวทีเราคนแรกอุ้ย <laughs> เราคนแรกที่เราเจอก็คือ seokjin เว้ยเราก็เลยแบบถือป้ายอย่างเงี้ยเราก็เรียกจินจิน seokjin seokjin แต่คิดว่าแบบเสียงเราคงไม่ดังพอเพราะว่ารอบข้างเสียงดังมาก
ใช่
แล้วตอนนั้นเขาก็เปิดเพลงบางทันเนาะ
ทั้งเพลงทั้งคนแบบทุกอย่างก็คือตอนนั้นแบบมีแค่
อังกฤษ
BTS มาแบบ ช่วงนั้นแล้วคนก็แบบที่เป็นแบบติ่งเหมือนกันเขาก็แบบอยากจะมาแชร์อยากจะมาอะไรกันอย่างนี้อืม
ใช่ใช่ อยากจะกรี๊ดอยากจะเรียกเมนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ยินเราเว้ยทั้งที่เรายืนอยู่ตรงหน้าเขาอะเราก็เรียกเรียกแล้วตอนสุดท้ายแบบเรียกยังไงก็ไม่ได้ยินเราก็เลยแบบ seokjin
มองต้องมอง
แล้วนางก็แบบเหมือนแบบเอ๊ะหันมาก็หันมามองข้างหน้าเราแล้วก็แบบ เราก็ชี้อย่างเงี้ยแบบเราเมนเขานะเขาก็แบบสวัสดีครับน่ารักมากแต่ว่าต้องไปต่อหยุดไม่ได้เพราะเราไม่ได้ให้ทัช seokjin แล้วก็แบบเราก็เดินไปต่อปรากฏว่าเราอะได้ให้ทัชกับชูก้าชูก้าคือคนที่อยู่ตรงหน้าเรานะตอนนั้น เราก็แบบ ชูก้าพอไปเห็นถึงหน้าชูก้าปุ๊บเขาก็แบบสวัสดีครับเราก็แบบสวัสดีครับเสร็จแล้วนางก็แบบอย่างเงี้ย แล้วเราก็
น่ารัก
ทำกลับแล้วเราก็พอทำเสร็จไม่ได้อะไรนะหันไปมอง seokjin ต่อ
ยัง
<laughs> ยัง
รัก seokjin อยู่
stuck อยู่ใน seokjin รัก seokjin มากก็เลยหันไปมอง seokjin ทีนี้พอหันไปมองต่อปุ๊บก็หันกลับมามองก้าแล้วเราก็แบบอยากพูดอะไรกับเขาสักอย่างนึงแต่เราคิดไม่ออก ทุกอย่างแบบว่างเปล่าแบบพูดอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดออกแค่คำเดียวคือ사랑해ก็เลยแบบทำอย่างนี้ไปชูก้า사랑해ดวงใหญ่มากให้ก้าไปแบบชูก้า사랑해แล้วก้าก็ทำกับแบบ อย่างเงี้ยก็คงแบบงงๆทำกับด้วยความงงๆรักมาก็รักกลับอะไรอย่างงี้แต่จริงๆคิดดูดิไอ้คำว่า사랑해อะเราไม่ได้ทำแค่เนี้ยคือเราทำอย่างอื่นก็ได้ที่แบบอย่างงี้ก็ได้หรือว่าอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
รักรักมาก็รักกลับก็ได้ เล็กๆเล็กๆก็ได้
feel แบบนึกไม่ออกอะเนาะแล้วพอแบบ ทำเสร็จปุ๊บเขาก็นับ1 2 3แล้วก็ให้ทัชแปะปุ๊บพอแปะเสร็จก็แบบ ตอนนั้นมือนุ่มไหมเอาจริงๆป่ะจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่า
จำอะไรไม่ได้
คือมือเราอะใหญ่มากแล้วมือก้าก็ใหญ่มากเรารู้สึกว่ามือเราแม่งแบบใหญ่อะใหญ่พอดีอะ
<laughs>
<laughs> จำได้แค่นั้นจริงๆจำได้แค่ว่าก้ามือใหญ่แล้วเราก็มือใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่ามีคนถ่ายรูปเราไปเว้ยแต่ก็แบบไม่ได้อะไรไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าพอจบงานนั้นอะก็ไปตามหารูปก็มีคนถ่ายจริงๆก็คือผู้จัดงานนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วรูปที่ออกมาก็คือแบบเป๊ะกำลังให้ทัดพอดีน่ารักคือถ้าเห็นหน้าก็จะ feel แบบหน้าดูมีความสุขแล้วหน้าเราดูแบบอะ อะไรอย่างเงี้ยตลกดีนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับบ้าน
ใช่กลับบ้าน
ไปอาบน้ำและไปงานที่3ต่อ
ใช่ไปงานที่สามค่ะ
ซึ่งงานที่3นี้มันไม่ใช่วันเดียวกันมันเป็นอีกวันนึง
วันถัดไป ก็งานนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยค่ะก็คือแบบว่าเราไปกันตั้งแต่แบบฟ้ายังไม่สว่างอ่ะมืดมากแล้วแบบเราว่าเราไปเช้าแล้วนะแต่มีคนไปรอเยอะมากจนแบบโอ้โหเช้ากว่า งงมากก็คือแบบไปรอกว่าแบบเขาจะแบบเคลียร์พื้นที่รอ standby นู่นนั่นก็ประมาณแบบ7-8 โมงเช้าแล้วอ่ะก็คือเราไปเช้ากว่านั้นอ่ะเออ
แต่ไปเราตีอะไรไม่รู้ที่3มั้งถ้าจะไม่ผิด
ประมาณนั้น
ทุกคนนอนเต็มหมดเลยก็ค่อนข้างตกใจ
ใช
แล้ว
่
ก็ไปลงทะเบียนเหมือนเดิมแหละแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้สิทธิ์อะไรแล้วเพราะว่าเราก็ไม่เป็นไรไงเพราะว่าเราก็ได้ไปแล้วเราก็แบ่งๆให้คนอื่น
ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบมีถ่ายรูปในงานนู่นนี่นั่นเยอะก็ไปฟังเพลง
คือ แชร์กัน แล้วเราก็ได้โปสการ์ดมาเหมือนเดิม
ใช่ก็คือไปลงก็จะได้ทุกครั้ง
ซึ่ง จำ ก็คือโปสการ์ดอันนี้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของรู้สึกจะอันนี้มั้งเพราะว่าเรายังมี
เป็น ลงไหนเป็นงานไหนได้ๆจำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อแล้วคือขอเล่าหน่อยหลังโปสการ์ดอะมันจะมี Post-it ติดอยู่อย่างนี้ยัง
ให้เขียนให้เหมือนให้เขียนศิลปินอะไรสักอย่าง
ติดอยู่เลย แล้วก็ไปแปะแล้วให้ศิลปินเลือก ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
แล้วเราก็แบบไปถ่ายรูปกันแล้วก็ตอนนั้นดังเนอะขนาดงานฟรีนะแต่ว่าทุกคนอะร้องเพลงนะ
มีค่ะมี
encore ดังมาก
มากมากแบบ
เสมือนงานคอนเสิร์ตจริงๆค่อนข้างแบบป่ระทับใจเราคู่บางทัน
ใช
BTS งง BTS มันมีหลายชื่อ
BTS ค่ะ
BTS ก็ประทับใจเหมือนกันถ้าเคยเห็นอะไปย้อนดูได้ลอง search หาดู
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ตามดูคอนเสิร์ตประมาณนี้เพราะว่าเออก็ดูคอนเสิร์ตไปงานแถลงเพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยกันทั้งคู่ค่ะก็แบบว่าเนี่ยก็ทำของมา นี่น่ารักไหมของเราเป็นแทแท
เป็นแฮฮายองแล้วค่ะเพราะเกิดจากอะไรตอนแรกจองกุ๊กพอมีแทปุ๊บส่วนเรานั้น
ใช่ เป็นแทแท
จาก seokjin อันนี้ใช่ไหมคะพอได้ให้ทัดยุนกิปุ๊บ
ยุนกิ
ยุนกิ
ยุนกิมา
ยุนกิมาจากไหนมาจาก seokjin ค่ะพับได้ไม่มีละลืมไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็ใส่
แล้วอะเลิกใช้ป้ายเราใช้ได้ชูก้ารักมากจริงๆมันเปิดไฟได้ด้วยนะ
นี่เปิดไฟได้ค่ะเปิดไฟได้แต่ว่า
แต่ว่ามันจะรบกวนคนอื่นมันจะแบบ
ใช่มันน่าจะปวดตาไป
แต่เราก็ <laughs> นั่นแหละก็แบบดี moment นะแล้วหลังจากนั้นก็ไปคอนเสิร์ตเรื่อยๆเนาะตามที่มา
ใช่ไปคอนเสิร์ตแบบก็ติดตามงานทุกครั้งที่มาไทยที่จะไปได้ค่ะเกือบทุกงานเลย
นั่นแหละ
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เราเล่า
ค่อนข้าง fail เราเล่าความฟินไปแล้วเล่าความ fail บ้าง
ฟินสุดๆเล่าความ fail บ้างก็คือ
fail ที่สุด
มีงานแถลงคอนเสิร์ตเนี่ยแหละค่ะเราก็ไปรอที่ห้างห้างหนึ่ง
ตอนนั้นเราก็ไปรอเหตุการณ์เดียวกันเลย ตีกี่โมงไม่รู้แต่ไม่ใช่ 6 โมงเช้าแน่นอน
กี่โมงไม่รู้ เช้ากว่านั้น
เช้ากว่านั้น ไปตั้งแต่แบบงานเขายังไม่เปิดให้เข้าอ่ะ เราต้องไปนั่งรอนอกรั้ว
ใช่ เพราะว่าถ่ายรูปเราก็อยากได้ที่ที่ดีแล้วแบบคือถ่ายครั้งหนึ่งอะสำหรับความรู้สึกมันเก็บไว้ได้ดูได้ตลอด
เออ
แล้วเราก็แบบมันก็คุ้มค่าที่เราจะลงทุนสำหรับเราอะนะคะ
เราก็ไปรอใช่ไหมคะ และทีนี้วันนั้นอะฟ้าฝนก็ไม่ค่อยดี คือเรารอตั้งแต่แบบแดดออกแดดสว่างจู่ๆครึ้ม แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น คือฝนตกหนักมาก
ก่อนเวลาแถลงแบบ
แป๊บเดียวประมาณ2 ชั่วโมง
ใช่มันก็เริ่มครึ้มมาแล้วอะค่ะ ประมาณ2ชั่วโมงก็เริ่มตก แล้วพอถึงเวลาแถลงก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ จน BTS อะค่ะ ออกมาได้แค่บางส่วนก็คือไม่ถึงตรงที่เวทีที่แถลง
ใช่
แล้วก็กลับเข้าไป
แต่ทีนี้เหมือน นะวันนั้นอะคือตอนแรกเขาแถลงข้างนอกใช่ไหมคะเขาก็เหมือนให้แฟนคลับอะไปรอข้างในห้างแทนแต่เรา
เพราะคนมันเยอะมาก
ใช่แต่เราอะสู้ เรารู้สึกว่าแบบเราไปเช้าอะเออเดี๋ยวฝนก็หยุด
เดี๋ยวฝนก็หยุด ฝนก็หยุด
แต่เรามีร่มนะ เราก็กางร่มทั้งที่ฝนตกอย่างนั้นแต่คือมันตกหนักอะร่มก็เอาไม่อยู่มันก็เปียกข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฝนไม่หยุด
เออแล้วก็มีอะไร
ไม่มีอะไรหยุดได้หยุดโดยไม่มีหยุด <laughs>
<laughs> แล้วไม่มีอะไรหยุดเราได้เหมือนกัน <laughs> ก็ตากฝนก็มันก็ไม่ใช่ตากฝนไม่ใช่เรียกว่าตากฝนดีก็เปียกนิดนึงแล้วทีนี้พออยู่ๆฝนหยุดอะเหมือนเราก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแหละเออพอฝนเริ่มหยุดปรากฏว่า BTS ออกมาแค่แป๊บเดียว
ใช่ออกมาเหมือนประมาณว่าให้เห็นนิดนึงแล้วก็เข้าไปแต่เราก็เข้าใจนะคะว่าถ้าศิลปินออกมาข้างนอกด้วยสภาวะแบบฝนอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้เขาอาจจะเล่นคอนเสิร์ตอะไรไม่ได้แต่แบบเรา
เออ ใช่
fail มากเพราะเราแค่รู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่ผลที่ออกมามันกลับไม่ได้
เราไม่เห็นผู้ชายเลยอ่ะ
ใช่ใช่ก็
เออ
เราไปเราก็หวังจะได้รูปเองอะไรเองแต่ให้ในแบบฝนตก
แต่วันนั้น fail จริงๆนะคือแบบพับเก้าอี้เก็บกลับบ้านแล้วชีวิตงงอ่ะงงจนแบบว่าไม่อยากไปคอนเสิร์ตพรุ่งนี้แล้วอะอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่า
คือมัน fail มัน fail ไปหมดเลยแต่สุดท้ายพอเราไปคอนเสิร์ตอะทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม
feeling กลับมา
ใช่
ลืม moment ที่
คือจะ fail แค่ไหนได้ moment มานิดนึงก็คือกลับไปเหมือนเดิมกลับไปเหมือนเดิมโดนจิกหัวกลับไปเหมือนเดิม
<laughs> มันกลับไปแบบเดิม แค่คิดถึงวันที่ได้ hi-touch กับ photogroup ก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่กลับไปสู่จุดเดิม
เออ อะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละก็ฟินและ fail ก็ดี
ค่ะ
ก่อนจะจบเราก็อยากขอฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะ สามารถแชร์เรื่องราวหรือว่าโมเมนต์ต่างๆ หรืออยากให้เราทำอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้แล้วเราก็จะอ่านแล้วก็ถ้าเกิดอะไรที่เราจะทำได้เราก็จะทำให้ทุกคนนะคะ
ใช่
แล้วก็โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เออ
ว่าพวกเราจะมาทำอะไรกันอีกค่ะ
ดีแน่นอนแล้วก็ฟินแน่นอนเออสุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนอกจากฝากผลงานของ BTS นะคะ
ฝากผลงานด้วยจริงๆค่ะ
<laughs> เพราะว่า BTS น่ารักมากจริงๆ น่ารักเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน
จริง
โอ้อะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปแล้วสำหรับนาดูเซ็ตบ๊ายบา
ดูเสร็จบ๊ายบาย
ย